งทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนมี 2 ช่องทางหลักคือ 1. ลงทะเบียนออนไลน์ เข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลิงก์ไปที่ welfare.mop.go.th หรือลิงก์ไปที่ welfare.mop.go.th ทำตามขั้นตอนที่เว็บไซต์กำหนด 2. ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน ติดต่อหน่วยงานรับลงทะเบียนที่สะดวก เช่น สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน เตรียมเอกสารให้พร้อม เช่น บัตรประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้าน กรอกแบบฟอร์ม และยื่นเอกสารที่หน่วยงาน ข้อมูลเพิ่มเติม คุณสมบัติผู้ลงทะเบียน เป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีบริบูรณ์ มีรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินเกินกำหนด กำหนดการลงทะเบียน ตรวจสอบกำหนดการลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของโครงการ การตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์ของโครงการ คำแนะนำ ก่อนลงทะเบียน ควรศึกษาข้อมูลและคุณสมบัติให้ละเอียด เพื่อความสะดวกในการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เป็นโครงการช่วยเหลือจากภาครัฐ เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ ให้แก่ประชาชนที่มีรายได้น้อย สิทธิประโยชน์ที่ผู้ถือบัตรได้รับ วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มสำหรับกลุ่มเปราะบาง เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าสูงสุด 315 บาท ครัวเรือน เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ครัวเรือน เงินผู้สูงอายุ เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ 50 ถึง 100 บาท พิจารณาตามรายได้ ค่าเดินทาง ค่าเดินทางขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อเดือน สำหรับใช้เดินทางด้วยบขสรถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ เงื่อนไขการใช้สิทธิ วงเงินซื้อสินค้า สามารถใช้จ่ายได้ที่ร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ธงฟ้า และร้านค้าอื่น ๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สามารถใช้ได้กับร้านก๊าซที่กระทรวงพลังงานกำหนด เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปา เป็นการลดค่าใช้จ่ายโดยตรงตามบิลที่จ่ายจริง ค่าเดินทาง ใช้ซื้อตั๋วรถโดยสารบขสและรถไฟทุกสถานีที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร ข้อมูลเพิ่มเติม ตรวจสอบสิทธิประโยชน์และรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของโครงการ สามารถตรวจสอบร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์ หมายเหตุ สิทธิประโยชน์อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ โปรดตรวจสอบข้อมูลล่าสุดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ ปัจจุบันยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี พศ 2568 อย่างไรก็ตามมีข่าวว่า กระทรวงการคลังมีแผนที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงสิ้นเดือนมีนาคม พศ 2568 เนื่องจากโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี พศ 2565 กำลังจะครบ 2 ปี ทั้งนี้การลงทะเบียนอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ โปรดติดตามข่าวสาร และประกาศจากกระทรวงการคลังอย่างใกล้ชิด เพื่อข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ด้วยความยินดีค่ะ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ต้องการทราบเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมีคำถามอื่นๆ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ